สวัสดีครับและตอนนี้นะครับโนก็อยู่กับ Yamaha Mio นะครับ115 หัวฉีดนะฮะเหมาะสำหรับทุกคนเลยนะครับและตอนนี้นะฮะด้านหลังผมก็คือสนามฟุตบอลนะครับ Sky Kick Arena นะครับวันนี้จะมาเล่นเอาเหงื่อสัก3 ปีนี่นัดรุ่นน้องไว้นี่ป่านนี้มันยังไม่มากันเลยอ่ะเดี๋ยวต้องเอาเหงื่อสักหน่อยมา เฮ้ยโอ้โห ซี่โครงหักซะแล้วเนี่ย โอ้โหมาแล้วเหรอ
ครับผม
นี่อย่าบอกนะเพิ่งออกจากที่ทำงานมาเนี่ย
ไปขายงานโฆษณามา แต่ไม่ต้องห่วงพี่ ผมสบายมาก
ไม่
มากับเพื่อนคู่ใจของผม Yamaha Mio 115 หัวฉีด ที่ทนเต็มกำลัง แกร่งเต็มสมรรถนะ ด้วยเทคโนโลยีกระบอกสูบไดอะซิน ไฟแรงก็แบบนี้แหละ
โอ้โห
ไปกันเลยดีกว่าพี่ปะ
ไป
อ้าวพี่ไปไหนอ่ะ
เอาไปกินข้าวไง
อ้าวแล้วพี่ยังไม่เล่นเหรอ
โอ้ไปเล่นบ้าอะไรเหงื่อออกไป3 ปีแล้วเนี่ยจะไปไม่ไปเนี่ย
ค่าสนามใครจ่ายพี่
เดี๋ยวแกกลับมาจ่ายให้พี่ด้วย
พี่เล่นพี่ก็จ่ายดิ
ในฐานะที่พี่เล่นรอน้องน้องก็ต้องมาจ่ายให้พี่
Yamaha Mio 115 หัวฉีดใหม่